ที่จะประกอบพิธีวาง ในการสร้างรูปหล่อ ซึ่งเป็นรูปหล่อ องค์ยืนรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชวัชรธรรมโสพล ซึ่งหลังจาก เจ้าพระคุณสมเด็จได้จารแผ่นมงคล ของมงคลทุกสิ่งสัตว์เป็นที่เรียบร้อย จะเป็นพิธีการดับเวียนชัยดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัย จะเป็นการ อันเป็นการพรมน้ำมนต์โปรยข้าวตอกดอกไม้ยังมณฑลพิธี ซึ่งวันนี้ความงดงามได้ก่อเกิดบังเกิดปรากฏ ความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโลกธาตุ ได้บังเกิดปรากฏในขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้อธิษฐานหยิบเงินทองนาค ใครที่มีรายชื่อ ใครที่ได้จารชื่อลงบนแผ่นทอง จะได้บรรจุแผ่นดวงชะตาของท่าน ไว้ยัง มณฑลพิธี ฐานศิลาฤกษ์ ซึ่งนับว่าเป็นมงคลยิ่ง ศิลาฤกษ์นั้น จะต้องใช้แผ่นหิน เป็นแผ่นหินที่จะเขียนดวงลัคนา ราศี ถามว่าทำไมศิลาฤกษ์ไม่ใช้ เป็นไม้ ไม่ใช้เป็นเงินเป็นทอง เพราะว่าศิลาเนี่ยแปลว่าหินเนี่ยแปลว่าหนักแน่นมั่นคงแข็งแรงถาวร เพราะฉะนั้นศิลาฤกษ์ที่ได้นำมาวางนั้น จะเป็นมงคล สำหรับผู้ที่ได้มากราบไหว้ขอพร นะครับ ซึ่งเจ้าพระคุณสมเด็จได้เมตตาเจิมไม้มงคลทั้ง9ชนิด และจะได้ให้เจ้าหน้าที่ ที่เชิญพานเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลังจากที่รับพรเสร็จแล้วจะให้ท่านนั้นเป็นผู้เชิญพาน ไปที่หลุมศิลาฤกษ์เหมือนเดิมนะครับ ท่านเจ้าหน้าที่ทหารข้าราชการที่เชิญพานถวายเจ้าคุณสมเด็จจะเป็นผู้เชิญพานไปที่หลุมศิลาฤกษ์อีกสักครู่นะครับ อีกสักครู่หลังจากรับพร ซึ่งในขณะนี้ได้รับเมตตาจากเจ้าพระคุณพระมหาราชมงคลมุนี เมตตาเจ